กลับเข้ามาสู่รายการตี่ลี่ฮวงจุ้ย ชั่วโมงศาสตร์แห่งชีวิตที่จะพลิกชีวิตคุณนะคะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับสองคำคำหลังเนี่ยหลายๆคนคุ้นกันเป็นอย่างดีคำว่าฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยฮวงซุยแต่รายการเราจะเป็นตี่ลี่ฮวงจุ้ยแล้วเราก็มีสุดยอดซินแสตี่ลี่ฮวงจุ้ยนั่งอยู่ตรงนี้แล้วซินแสจิระอธิบายเลยดีกว่าเราแยกเป็นคำตี่ลี่เนี่ยบางคนไม่คุ้นเลยตี่ลี่คืออะไรคะ
ตีลี่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นครับสิ่งที่พูดกว้างๆสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วก็ตี่ลี่ก็คือภายในและก็ตี่ลี่ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมชาติ
งั้นแสดงว่าบ้านหนึ่งหลังเนี่ยถ้าเป็นภายในบ้านปุ๊บเราเรียกตี่ลี่แต่พอพ้นประตูนอกบ้านรอบรั้วนอกบ้านบริเวณบ้านเรียกว่าฮวงจุ้ย
ใช่ครับ นั่นคือฮวงจุ้ยครับ
นะคะ
ฮวงฮวงจุ้ยนี่เป็นสิ่งธรรมชาติเนี่ยที่สามารถเปลี่ยนแปลงยังไงก็ได้ครับ
ค่ะ
แต่ตี่ลี่นี่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับ เขาเขามาอย่างไงต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ย ถ้าถ้าเอามุมแบบลึกๆกว้างๆก่อนนะฮะก็คือ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องสุขภาพตัวเราก่อนไง
อืม
พอเราเกิดมาตับไตไส้พุงมันถูกกำหนดแล้วไง
ค่ะ
ว่าอยู่ตรงไหนอะไรตรงไหนฮะ
อาอาจารย์อย่าเอามือไปโดนไมค์ค่ะ
นะ
<laughs> อาจารย์จับได้แถวนี้
นะอยู่ตับไตไส้พุงอยู่ที่ตรงไหนตรงไหนมันกำหนดไว้หมดแล้ว
<laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นบ้านหนึ่งหลังเนี่ยภายในบ้านของเราเนี่ยมันก็ถูกกำหนดแล้วว่า โต๊ะทำงาน ตู้ ตู้ไซบอร์ดช่อง
เตียงนอน
ช่องทางลมนะโต๊ะกินข้าวห้องน้ำ
อือหือ ห้องครัว
ห้องครัวบันไดก
มันควรัจะอยู่ตรงไหน
บ อ่าเขาวางไว้หมดแล้ว
แต่ถ้าสมมุติ คำที่ว่าเขาวางไว้หมดแต่บางคนน่ะไปวางไว้ไม่ถูกแก้ไขได้ไหมคะ
แก้ไขคือธรรมชาติของตี่ลี่กับฮวงจุ้ยเนี่ยมันเข้ากันอยู่
ค่ะ
มันต้องเข้ากันให้ได้หมดและมันก็เปลี่ยนได้หมด
อือ อือ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยถ้าทำอย่างที่ที่ว่าธรรมชาติมันวางไว้ถูกต้องแล้วคุณไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องไปอะไรมากมายมันก็เกิดความรุ่งเรืองได้อยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะไอ้ตัวตี่ลี่ตัวนี้มันถูกกำหนดโดยธรรมชาติไม่ใช่กำหนดโดยว่าคนนะสมมติคุณตองเก่งมากเลยทำอะไรเก่งมากเลยแต่บ้านคุณตองเสียเนี่ยนะ
ขอบคุณค่ะ
คุณตองเสียเนี่ยคุณตองก็จะประสบความสำเร็จไม่ได้อาจจะทำธุรกิจประสบความสำเร็จแต่คุณตองก็อาจจะเก็บเงินไม่อยู่ก็ได้ครับ
อืม เนาะ
เพราะว่าในบ้านหลังนี้สมมุติว่าคุณในในในขุมทรัพย์ของมันไม่เปิดใช่ไหม
อืม
พอขุมทรัพย์ไม่เปิดน้ำไหลเข้ามาแล้วมันเก็บไม่ได้มันก็ต้องไปหมดไงก็ต้องต้องไปแปลงไงอย่างเงี้ย
ค่ะ เดี๋ยวมีรูปให้ดูกันงงแต่ตอนนี้เอาคำว่าฮวงจุ้ยก่อนฮวงจุ้ย
ครับ
ฮวงจุ้ยเมื่อกี้บอกมานิดนึงแล้วว่าตี่ลี่สมมติบ้านหลังนึงข้างในบ้านเนี่ยเรียกตี่ลี่หมดพอพ้นจากข้างในบ้านมาปุ๊บเรียกฮวงจุ้ยหมดแล้วฮวงจุ้ยตรงนี้ทำไมมันต้องไปอยู่คู่กับตี่ลี่ด้วย
คือฮวงจุ้ยเนี่ยก็เหมือนกับถ้าเราพูดถึงเรื่องโหงวเฮ้งก็คือหน้าตาคนก็คือฮวงจุ้ยไง
ค่ะ ค่ะ อืม
หลังสูงหน้าต่ำใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นฮวงจุ้ยเนี่ยคนสมัยก่อนก็สร้างบ้าน
อืม
ไม่เหมือนคนสมัยนี้
ค่ะ
คนสมัยนี้มันมีเทคโนโลยีมาเกี่ยวข้องคนสมัยก่อนมันไม่มีเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นฮวงจุ้ย
อืม ที่ก็เยอะด้วยเนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นคนสมัยก่อนสร้างบ้านเนี่ยเขาจะสร้างตอนไหนคุณต่อก็จะสร้างตอนหน้าร้อนไม่ได้สร้างตอนหน้าหนาวครับ
อ๋อเพื่อจะให้ดูว่าลมมาตรงไหน
ใช่ครับ
อยู่บ้านแล้วจะได้เย็นไม่ร้อน
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นคนคนที่คนสมัยก่อนสร้างบ้านเขาจะสร้างหันหันหน้าหาลมอย่างเดียวเพราะฉะนั้นต้องหน้าร้อนหน้าร้อนนี่ลงลมมาจากไหนล่ะ
ค่ะ
อย่างเนี้ย
เอาถ้าเกิดเป็นเมืองไทยเมืองไทยเนี่ยมันเหมือนกันไหมคะเจ็ดสิบหกจังหวัด
ครับ
หน้าที่ลมมันจะเข้ามันควรจะเข้ามาทางทิศไหนดีที่สุด
ทิศเดียวกันหมดครับทิศใต้ครับ
ทิศใต้
ไม่ว่าจะ
อะไรอิงใต้ดีหมด
คือมันอย่างนี้ครับ ขั้วโลกใต้ของเราเนี่ยมันอิงน้ำน้ำตัวนี้มันจะก่อลม
ค่ะ อืม
ลมตัวนี้มันจะก่อฮวงจุ้ยก่อทรัพย์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นลมตรงนี้มันจะมีเก้าเดือนของทางทิศใต้
ค่ะ ค่ะ
เดือนที่สิบนี่มันจะเป็นลมแปรปรวนใช่ไหมฮะเพราะในสิบเดือนนี้มันจะเป็นลมที่มาแน่นอนอยู่แล้วลมที่มาจากหน้าร้อนนี่เป็นลมลมมีเขาเรียกว่าอากาศกับน้ำตัวนี้มันผสมกัน
ค่ะ คือมันก็คือซับนั่นเอง
อ่าเขาเรียกลมฮวงจุ้ยไง
ค่ะ
จะสังเกตอะไรคุณต่อว่าหน้าร้อนสิบเดือนที่ลมมาทางทิศใต้บางทีมันลาแรงแรงนะแต่มันไม่เกิดไฟไหม้
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่พอพอเข้าหน้าหนาวปุ๊บเนี่ยเดือนแค่เดือนครึ่งสองเดือนแค่นี้ลมหนาวมาปั๊บเอาละเทศกาลไฟไหม้มาแล้ว
ไฟไหม้ป่าเลยเนาะอยู่ดีๆไหม้เองก็มี
<laughs> อย่างนี้ครับ เพราะว่ามันแห้งแล้งไง
ค่ะต้องถามนิดนึงบางคนบอกว่าเฉพาะทิศใต้เหรอไอะอย่างสบ้านบ้านต่องในบ้านต่องหันทิศตะวันตกเฉียงใต้อันนี้ยังถือว่าดีอยู่ไหมคะ
นะ ไอ้นี่คือสุดยอดของฮวงจุ้ยแล้วครับ <laughs> คือตะวันตกเฉียงใต้ตะวันออกเฉียงใต้คืออันดับหนึ่งของฮวงจุ้ยอยู่แล้ว
ตอนตกอันดับหนึ่งเหรอคะ
ใช่ครับ
โอเคอยู่บ้านหลังเดิม
อ่า <laughs> เพราะฉะนั้นการการทำบ้านในหลักของศาสตร์ของฮวงจุ้ยเนี่ยเขาจะต้องอิงลมเป็นหลัก
<laughs> ค่ะ
เราไม่ได้อิงเทคโนโลยีเป็นหลัก
ค่ะ
ใช่ไหมอากาศที่มาจากลมร้อนเนี่ยจะทำให้คนสุขภาพแข็งแรงแต่ถ้าอากาศมาทางหนาวเมื่อไหร่เนี่ยจะสังเกตเวลาหน้าหนาวมาเนี่ยคนเราไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดอะไรสารพัดเชื้อโรคที่ได้เข้ามาหาใช่ไหมครับ
ค่ะ Season change ค่ะอากาศเปลี่ยนไม่สบาย
ถูกต้องครับนั่นคือหน้าหนาวไงเพราะหน้าหนาวเนี่ยเข้าใจว่าข้างในเราร้อนแต่ข้างนอกเราเย็นมันก็มาจุกที่หลอดลม
ค่ะ อืม อืม
ในทางวิทยาศาสตร์ก็จะบอก
ยินหยางไม่ไม่ balance กัน
ไม่ไม่มาล้านกัน
อืม
มันก็ทำให้ไอเลยครับตรงนี้ครับ
อืมป่วยนั่นเองนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะอันนี้คร่าวๆทีนี้มาดูรูปกันบ้างดีกว่าต้องขอภาพแรกมาเลยค่ะ จะได้ให้ทำความเข้าใจกันง่ายๆภาพนี้เป็นภาพของลักษณะบ้านนะคะมีหน้าบ้านหลังบ้านอาจารย์เริ่มเลยค่ะบ้านหลังนี้หน้าบ้านแบบนี้ดีไหมคะ
เนี่ยเราจะสังเกตอาจารย์อธิบายนะครับลักษณะก็เขียนว่าฮวงจุ้ยข้างบนนะครับ
ค่ะ
เราจะสังเกตไหมว่าข้างหลังต้องสูงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ข้างหลังต้องสูงหน้าบ้านคือระเบียงหน้าบ้านคือต่ำกว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลากระแสกระแสชี่คือวิ่งจากลมวิ่งเวลาวิ่งเข้ามาหาเนี่ย
ค่ะ
มันจะมาปะทะภูเขาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปะทะภูเขาลมตัวนี้มันจะไม่ไปไหนเลยมันจะย้อนกลับทันทีเลย
ค่ะ
แล้วหลังคาสูงข้างหลังเนี่ยก็หมายถึงว่าเข้าหน้าหน้าฝนเมื่อไหร่หลังคาน้ำจะไหลลงมา
อันนี้คือห่วงคือ
คือฮวงจุ้ยครับข้างบน
ห่วงฮวงจุ้ยผิด
อ่า อันนี้ที่ถูกครับ
ถูก
อ่าฮวงจุ้ยก็คือหลังสูงหน้าต่ำเห็นไหม
อือฮึโอเคเราต้องขยายให้ชัด
ที่ขาวๆนี่ก็เรียกหลังสูงหน้าต่ำ
อันนี้คือแบบที่ถูกต้องคือ
อันนี้แบบที่ถูกต้องฮะ
เข้ามาจากหน้าบ้านปุ๊บเราจะเห็นว่ามี step ลง
ใช่ครับ
step นั้นควรจะเป็นเท่าไหร่และเพราะอะไรถึงต้องมีและความดีที่เกิดคืออะไรคะ
เนี่ยคือฮวงจุ้ยคือหลังคาเป็นภูเขาก่อน
ค่ะ
ฮวงจุ้ยคือภูเขาตัวนี้ตัวเป็นตัวสกัดลมใช่ไหมครับแต่แต่ลมที่วิ่งเข้ามาเนี่ยมันจะถูกภูเขาที่สกัดมันจะไม่พ้นไปเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วน้ำจากภูเขาก็ไหลลงมาปะทะกันก็เลยเรียกว่าฮวงจุ้ยแต่นี่คือธรรมชาติของภายนอก
ค่ะ อืม ค่ะ
จะสังเกตสีเหลืองข้างล่างเนี่ยในพื้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ที่เขียนว่าหน้าบ้านแล้วเป็นพื้นสีครีมอ่อนๆค่ะ
อ่านั่นคือตีลี่แล้วนะครับ
ค่ะ เข้าบ้านปุ๊บตีลี่เลย
อืม
ค่ะ
จะเห็นไหมว่าข้างบนเขียนหยางข้างล่างคือหยินใช่ไหม
อือฮึ
หยินจะมากกว่าหยางนะครับเพราะฉะนั้นตัวหยินนี่คือไม่ธรรมชาติแล้ว
อือฮึ อืม
จะสังเกตได้ว่าจากหน้าบ้านเดินไปหลังบ้านเนี่ยทำไมมันต้อง step ต่ำลง
เนาะมันต่ำลงเรื่อยๆเพราะอะไรคะ
อ่า
ให้น้ำไหลลง
เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่เขาเรียกว่าตีลี่นะครับคุณตอง
ค่ะ
ตีลี่ตรงนี้ในทางธรรมชาติตัวนี้ในประเทศไทยหรือว่าในโลกมนุษย์เราเนี่ยมันหายสาบสูญไปแล้ว
ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นเท่ากันหมดเลยเพื่อความสะดวกในการเดิน
ใช่มันหายสาบสูญไปแล้วมันก็เลยมันก็เลยกลายเป็นว่าในประเทศไทยเราเนี่ยจะไม่รู้จักคำว่าตีลี่เลยนะครับ
อืม
แล้วก็ไม่เฉพาะที่ประเทศไทยที่อาจารย์ไปหลายๆประเทศที่ไปที่รับเชิญไปดูเนี่ย เขาได้ยินคำว่าตีลี่เขาตกใจนั่นคืออะไรตีลี่
อืม
และมาเจอคนคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยผู้ใหญ่เขาบอกตีลี่ตรงนี้มันหายไปจาก
อืม
ประเทศอินเดียเมื่อ สี่พันห้าร้อย ปีที่แล้วแล้วก็บอก
โอเค อาจารย์ welcome back ตีเลย <laughs> to Thailand เลยนะ
ครับ ใช่ครับมันก็เลยกลายเป็นว่าตัวอาจารย์เองไปฝึกมาโดยทางธรรมชาติมันก็เลยได้ทั้งฮวงจุ้ยได้ทั้งตีลี่มา
ค่ะ ค่ะ
คนจีนจะใช้ฮวงจุ้ยภายนอกเป็นหลัก
ค่ะ
แต่ประเทศอินเดียนี่เขาบอกจะวางตีลี่เก่งมาก
ใช้ ค่ะ เอาภาพกลับมาอีกทีได้ไหมคะ มันยังไม่เสร็จนะคะ เห็น step แรกแล้ว พอเข้าไปมันก็ต้องมี step step นั้นเป็นเพื่ออะไรคะ เพื่อเพื่อให้ถ้าถ้าถามตรงเป็นเพื่อให้น้ำเพื่อให้ลงค่อยๆไหลลงไปหรือเปล่าคะ
ใช่ครับคือลักษณะของตีลี่ตัวนี้นะไอ้ไอ้พื้นที่สีเหลืองนี่นะครับ
ค่ะ
จากหน้าบ้านจะไหลลงไปเป็นเป็น step ลงไป
ค่ะ
ก็เหมือนกับคนในคุณตอบเวลาเราทานข้าวทานน้ำอะไรก็ได้เจ้ายกไปจากที่สูงใช่ไหมฮะ
เข้าปากผ่านคอ
เข้าปากแล้วมันก็เข้าไปในข้างในคือก็คือไม่ธรรมชาติใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันก็ค่อยๆไหลลงไป
สู่กระเพาะอาหารเลย
อ่าลงกระเพาะอาหารทีนี้การไหลลงไปเนี่ยมันจะถูกบังคับโดยลำไส้ของเราไง
มันก็ต้องมีแบบคดไปเคี้ยวมานิดหน่อย
อ่าคดไปเคี้ยวมา ทีนี้การคดไปเคี้ยวมานี่ถ้าเราพูดถึงตีลี่ของตัวบ้านเนี่ยถ้าเราเปิดประตูบ้านทำธุรกิจมุมกว้างใหญ่ๆใช่ไหมมุมกว้างใหญ่ๆนะทีนี้ลมวิ่งเข้ามาเยอะแล้วจะต้องทำยังไง
ค่ะ อืม
เราต้องหาไซบอร์ดกั้นไว้เพื่อไม่ให้ลมตัวนี้วิ่งแล้วไปหมดเลย
คือแบบชนกับกำแพงหลังกระเด้งออกหน้าบ้านเหมือนเดิมอย่างนี้ถือว่าไม่ดี
ใช่ครับ คือใช่ครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องถูกถูกกั้นประมาณสักสี่เมตรหรือหกเมตรเนี่ยต้องกั้นไซบอร์ดกั้นเสร็จแล้วก็จะมีช่องทางเดินเข้าไปหลังบ้านอยู่ช่องหนึ่ง
มันเหมือนกับให้เลี้ยวแหละให้ลมมันเลี้ยวไหลให้โฟลว์อยู่ในบ้านเลยผ่านในบ้าน
ถูกต้องครับ อ่า ครับ
ค่ะ
ทีนี้พอมันผ่านเข้าไปในในช่องนั้นแล้วเนี่ยมันก็ถูกหมายถึงว่าลมตัวนี้ถูกบังคับแล้ว
ค่ะ
บังคับว่ามาเยอะเท่าไหร่แต่ก็ให้ไหลเข้าไปแค่นั้นเองไหมไหลแรงไม่ได้
อืม
ใช่ไหม
แรงมากก็ไม่ดี
ใช่คือพูดกันง่ายๆว่าถ้าหากว่าเรา
ค่ะ
ทานกินน้ำหรือกินอาหารอย่างเงี้ยอร่อยมากเคี้ยวมากเคี้ยวไวแต่เวลากลืนน่ะ
อืม
มันก็ได้แค่นั้นจะกลืนมากกว่านั้นไม่ได้มันจะสำลักอ่า
เดี๋ยวจะออกเอาอ่า ค่ะแล้วก็อีก step หนึ่งไปหลังบ้านก็ยังต้องต่ำลงอีก
ครับคือมันจะต่ำไปเรื่อยๆต่ำจนกระทั่งตัวสุดท้าย
ประตูออกหลังบ้าน
ออกหลังบ้านต้องมีธรณีกั้นไว้แล้วก็คือตรง
แถมต้องเป็นประตูที่เปิดออกด้วย
อ่าต้องประตูเปิดออกแล้วก็มีธรณีสกัดกั้นไว้เพื่อไม่ให้กระแสน้ำหรือกระแสชี่ตัวนี้ออกไวเกินไป
อ๋อให้ค่อยๆออกแบบนุ่มๆอืม
ถูกต้องครับถูกออกไวเกินไปครับทีนี้หลังจากนั้นก็จะมีตัวสุดท้ายที่สำคัญที่สุดของตัวตี่ลี่
ค่ะ
ที่ถูกบังคับให้คุณเกิดความรุ่งเรืองกับเกิดความมั่งคั่งเนี่ยตรงนี้พอทุกคนฟังแล้วจะงงว่านี่คืออะไร
ค่ะ
ห้องน้ำแค่นั้นเองครับ
นะห้องน้ำต้อง
ห้องน้ำแค่นั้นเองครับเป็นจุดสำคัญของตัวบ้านเลยไม่มีใครรู้หรอกครับ
นะคะอ่านั้นเป็นในเรื่องของรายละเอียดเดี๋ยวคุยกับเราไปเรื่อยๆชมรายการเราไปเรื่อยๆคุณผู้ชมก็จะรู้เองนะคะว่า มันมีเทคนิคอะเนาะว่ามันครัวควรจะอยู่ตรงไหนห้องน้ำอยู่ตรงไหนพื้นทำไมถึงต้องไม่เท่ากันมีอีกแผ่นหนึ่งไหมคะมีอีกภาพไหมคะหรือมีภาพเดียว มีอ่านี่ภาพอันนี้กรณีที่พื้นหลังบ้านสูงกว่าหน้าบ้านกลับกับเมื่อกี้แหละอันนี้ถ้าต้องบอกคืออันนี้ผิด
ใช่ครับ คือเมื่อกี้เราบอกว่าพื้นต้อง step ต่ำไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่อันนี้บังเอิญเนี่ยมันต่ำไปได้แค่ครึ่งเดียว
ค่ะ
ก็จะเจอเนินภูเขาข้างหลังขึ้นมาแล้ว
อืม ดูสูงเลย
คุณผู้ชมสังเกตภาพนี้ให้ดีแล้วก็สังเกตภาพนี้เสร็จแล้วก็สังเกตบ้านตัวเราเองว่า
อืม
บ้านเราข้างหน้าเดินเข้ามาในกลางบ้านถึงหลังบ้านพอจะถึงเกือบจะสุดหลังบ้านจะมีเนินสูงขึ้นมาอันนี้
อืม
นี่คือตัวเสียเลยครับ
มันเหมือนกับทำให้กระแสชี่ที่เข้ามาเนี่ยถูกกระเด้งกลับไปเลย
บ้านหลังนี้สังเกตเส้นสีแดงนะครับกระแสที่วิ่งเข้ามาแล้วมันสะท้อนกลับหมดครับ
ค่ะ นะคะ
เพราะว่าเมื่อกี้บอกว่า ตีลี่ที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องเป็น step ต่ำลงแล้วก็ไปในห้องน้ำ
ค่ะ
แต่อันนี้วิ่งมาได้ครึ่งหนึ่งแค่นั้นเองนะครับก็เจอภูเขาลูกหนึ่งภูเขาลูกหนึ่งถูกบังคับให้กระแสชี่ตัวเนี้ยไปหลังบ้านไม่ได้แล้ว
อืม
น้ำก็เดินไปไม่ได้แล้วต้องย้อนกลับครับ
นะคะอันนั้น
บ้านแบบนี้เป็นบ้านที่มีปัญหามากครับอยู่แล้ว
อยู่แล้ว ปัญหาเอาหลักๆเลยเรื่องทรัพย์ใช่ไหมคะ
เรื่องทรัพย์โดยตรงครับ
ทำธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จ
เรื่องธุรกิจเรื่องทรัพย์เรื่องคดีความทั้งนั้นเลยครับ
อุ้ยโยอันนี้
ตรงนี้ครับเกิดขึ้นครับ
อันนี้ต้องแก้ยังพอมีเวลาได้อีกสักภาพหนึ่งใช่ไหมคะอ่าอันนี้
ฮะ
ภาพที่เห็นอยู่นี้เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของการสรุปกระแสที่สามารถไหลไปตามที่ต่างๆแล้วสุดท้ายไหลออกหลังบ้านก็เริ่มจากหน้าบ้านเลย
อืม อืมถ้าเรามองถ้าภาพนี้ถ้าเรามองมุมนอนนะครับ
ค่ะ
มุมนอนก็ถือว่ากระแสชีพมันวิ่งไปหลังบ้านได้
อือฮึ
แต่ถ้าเรามองมุมตั้งอย่างนี้ก็ถือว่ามันเป็นภาพที่ไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ
ให้ดูด้วยสีครีมคือระดับสูงแล้วก็เหมือนกับหงายภาพลงพอลงไปที่สีระดับกลางน่ะมันไหลลงนะมันเป็น step ลง
อ่า อืม คือถ้าเป็นภาพมองนอนลงไปใช่ไหมก็คือเข้าแล้วออกขวาเข้าซ้ายออกขวา
ใช่ อันนี้คือ อันนี้คือถูก
อันนี้คือถูกต้อง
อืม
แต่ถ้ามองมองในมุมที่ตั้งเลยอย่างเงี้ยก็คือเข้าไปแล้ว มันสูงก็ไม่ถูกต้องมันมองได้สองแบบตรงนี้แต่จริงๆภาพนี้คือเป็นภาพที่มองอย่างนี้ถือว่าถูกต้องเลยครับกระแสชี่เข้ามาแล้วเข้ามากออกน้อยครับ
ค่ะ ค่ะ นะเข้าไปปุ๊บแล้วก็จะลงไปที่ครีมอ่อนใช่ไหมคะแล้วก็ลงไปทีลงไปที่ สีต่ำสุดก็คือมันไหลลงไป
อ่าสีส้มนั่นคือที่ตัวที่ออก
ประตูเข้าบ้านอยู่ทางด้านซ้ายถ้าหันหน้าเข้าบ้านและประตูหลังบ้านก็อยู่ทางด้านขวา
ครับ นั่นคือด้านขวาขาออกครับ
เปิดออกต้องมีธรณีห้าคูณห้าทั้งหน้าและหลัง
ห้าคูณห้าเซน ทั้งหน้าทั้งหลังต้องมีมีครับ
ค่ะจริงๆในเรื่องของตี่ลี่ฮวงจุ้ยนี่ยังมีในเรื่องของขนาดของประตูประตูอยู่ตรงไหนถึงดีบางบ้านประตูเลื่อนประตูบานยืดบานยับ
นี่ครับ เอาล่ะคุณตอบมา
<laughs> เยอะไปหมด
อ่า มาดูภาพนี้อีกภาพหนึ่งเห็นไหม
เออภาพนี้
นี่เรากำลังเปิดประตูเข้าบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จะสังเกตไหมเราเข้าไปหลังบ้านปกติแล้วเราจะต้อง ไปต่ำลงต่ำลงใช่ไหมฮะ
อันนี้สูงขึ้นสูงขึ้น
อันนี้สูงขึ้นสูงขึ้นครับ
อันนี้เขาเขาเรียกว่าบ้านเล่นระดับ
นะ นี่นะครับ
แต่เล่นแบบผิดใช่ไหมคะ
อันนี้คือผิดมากๆของทางในทางตีลี่คือผิดหมดเลยครับ
น้ำมันไหลออกหน้าบ้านหมดเลยเนาะ
หน้าแต่ถ้าเรามองจากประตูข้างในนู้นนะข้างในนู้นถ้ามองไปหน้าบ้านมองเข้ามาข้างในนี้
กลายเป็นถูก
ถูกต้องเลยครับอย่างเงี้ย
แต่ถ้าอย่างเงี้ยเป็นประตูหน้าเนี่ยมันกลายเป็นว่า
อันนี้ประตูหน้าสองบานเปิดเข้า
ชนภูเขาหนึ่งชนภูเขาสอง
อืม ไอ้นี่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่เกิดความรุ่งเรืองเลยกับปัญหานั้น
ถ้าเป็นธุรกิจเป็นยังไงคะเนี่ยเพราะลักษณะคล้ายๆออฟฟิศนะคะ
ถ้าธุรกิจอย่างเงี้ยปิดประตูทำอะไรครับ
เจ๊งแน่ๆเจ๊งแอนนี่ใช่ไหมคะ
เจ๊งครับ ให้สังเกตให้สังเกตธุรกิจที่ที่เคยทำคนที่มีธุรกิจและก็พื้นแบบนี้ลองสังเกตตัวเองได้ครับว่า ผิดเพราะอะไรที่ทำธุรกิจแล้วมีปัญหาทำไม่ขึ้นเพราะอะไร
อืม
มันมาจากตัวนี้ก็ไม่ใช่มาจากดวงของคุณหรอกครับ
นะคะอ่ายังมีภาพอยู่อีกไหมคะขอภาพต่อไปเลยค่ะ
นะ
หมดแล้วใช่ไหมคะ
คือภาพคือลักษณะของตีลี่เนี่ยเอานี่คือลักษณะเอาฮวงจุ้ยมาตั้งที่ตีลี่คุณตอบ
อืม
ฮวงจุ้ยคือหลังสูงหน้าต่ำใช่ไหมแต่ตีลี่มันหน้าสูงหลังต่ำไง
ผิด อืม
ทีนี้การที่ไม่เข้าใจก็เอาฮวงจุ้ยตัวเนี้ยมาวางไว้ที่ตีลี่ก็คือไม่ธรรมชาติมันกลายเป็นเหมือนคนเราเนี่ยเวลามีกรดแก๊สในท้องเนี่ย
อืม ปวดท้อง
ทานอาหารเท่าไหร่เมื่อไหร่อาหารกินเข้าไปเมื่อไหร่มันจะสะอึกออกอาเจียนออกไง
อ๋ออากาศเป็นเป็นโรคฮิตอาจารย์
อ่า
กรดไหลย้อนรักษาไม่ได้ด้วยนะ
ใช่ นี่คือลักษณะแบบนี้แหละตัวเดียวกันครับ
แต่แต่อันนี้รักษาได้นะถ้าผิด
ใช่ครับนี่คือธรรมชาติครับ
<laughs> ค่ะสรุปง่ายๆจำกันง่ายๆคือถ้าพูดถึงเรื่องของตี่ลี่คือภายในบ้านของคุณทั้งหมดแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของฮวงจุ้ยคือบริเวณนอกบ้านนะคะฟังกันคร่าวๆแล้วอาจจะยังงงรับรองว่าดูรายการเราไปเรื่อยๆอีกหน่อยคุณจะไม่งงกับสิ่งที่เรากำลังจะอธิบายแล้วก็ให้ความรู้นะคะตอนนี้พักสักครู่ค่ะ